เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 72 กันแล้วนะฮะโอเคครับผมในส่วนของตัวละครในวันนี้นะผมที่เราจะมาเล่นกันก็คือตัวละครที่อยู่ในตำแหน่งของป่านะครับนะเป็นตัวละคร assassin นั่นเองนะฮะอันนี้ แค่มันเขียนว่าระดับยากนี่ก็คือแบบนะอันนี้แล้วอะแต่เอาไม่เป็นไรเราก็ผ่านไอ้ตัวข้างๆมาแล้วนะฮะที่มันเขียนว่ายากมากนั่นนะเราก็ผ่านมันมาแล้วถึงจะผ่านมาได้ด้วยความแบบทุลักทุเลทุเรศทุลังหน่อยก็เหอะนะอันนี้เอาผมตัวละครที่เราจะหยิบมาเล่นกันในวันนี้นะผมก็คือตัวละครที่ชื่อว่าอิตันโมเมงนั่นเองนะครับนะก็น่าจะเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนชอบกันนะครับนะสำหรับใครที่เป็น main นะครับแล้วก็น่าจะมีหลายๆคนที่เกลียดตัวนี้ด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็ผมด้วยนะฮะตอนเจอคนเล่นเป็นนี่คือแบบโอ้โห หนีไม่ได้ไล่ก็ไม่ทันนะเนี้ยเป็นตัวละคร assassin นะผมที่มีทั้ง damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ความพิ้วความว่องไวที่แบบว่าสามารถไปนู่นไปนี่ได้อย่างรวดเร็วนะครับตัวนี้นะแต่ก็เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะครับผมนะก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกัน แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูittan momen ใน part นี้สำหรับผมนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูแบบอยากจะมาฝึกปรือฝึกวิชาอะไรอย่างงี้หรือว่าอาจจะมาดูแบบว่าช่องแบบว่าคนที่แบบว่าเขาเล่นกันแบบช่ำๆอะไรเงี้ยแนะนำนะฮะแนะนำให้ไปดูช่องอื่นครับอันนี้ <laughs> ไม่ใช่ช่องผมแน่นอนช่องผมนี่เน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกแบบตลกโปกฮามาเน้นโชว์โง่ให้ดูมากกว่านะครับอันนี้ ฮะเดี๋ยวกดหาห้องแล้วเจอเลยเหรอเหลือเชื่อหรือว่ามันจะเป็นแมตช์เชือดเรากันนะอันเนี้ย อ้าวเดี๋ยว <laughs> เอ้ายังเล่นไม่ครบเหรอเนี่ยสำหรับชิกิงามิที่ค่อนข้างยากและยากมากผู้เล่นจะต้องมีความชำนาญระดับ50ขึ้นไป <laughs> เอ้าไม่ได้เหรอมาเล่นแบบธรรมดาก็ได้โถเอ้ย เอาแล้วคือเดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมเขา เอาแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วทำไมเขาหยิบตัว top มาเดี๋ยวฮันเนียไป carry เหรอก็ได้อยู่มั้ง skill มันปาไกลอ่ะ skill มันเป็นแบบพวก skill ไกลๆอะฮะเบอร์4ยอมเปลี่ยนเฉยเลยเอ้ยเราอยากได้ชิโร่โดจิเมื่อกี้ มันชื่ออะไรนะไอ้ยูคิโดจิอ่ะเราอยากได้ยูคิโดจิเมื่อกี้ เสียใจอ่ะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหแล้วป่าฝั่งนู้นเป็นยามะคาเซเหรอสาธุสาธุขอให้เล่นไม่เป็นขอให้เล่นไม่เป็นขอให้เล่นไม่เป็นเหมือนกูนี่ <laughs> ยังไงก็ไม่อยากพูดเยอะนะแต่ว่าก็ฝากด้วยนะเพื่อนๆทุกคนนะมาเพื่อนๆช่วยเราฟาร์มก่อนนะอันนี้เดี๋ยวก่อนนะอัพอะไรก่อนวะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะต้องอัพ2ไหมแต่ว่า skill นำนี่ผมไม่รู้นะฮะว่าอัพอะไรนำอันนี้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลย <laughs> ใครให้ผมหยิบมาเล่นวะเนี่ยเรารีบฟาร์มนะฮะเรารีบฟาร์มฮะรีบทำเวลาครับผมอันนี้เพราะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเลนล่างนะฮะ เฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรอะ วัยรุ่น วัยรุ่นทำอะไรอะวัยรุ่น <laughs> เฮ้ยได้แบบงงๆยามากาเสะคงงงแหละอะไรวะกูแค่จะมาดูลาดราวเฉยๆบ้าเอ้ยเราได้ตัวหนึ่งปุ๊บเราก็ทิ้งเลนล่างเลยเหมือนกันนะอะไม่รู้ว่าเขาจะบวกนัวกันต่อหรือเปล่าแต่กูทิ้งแล้วน้องปะทองจะมาไหม น้องปะทองจะ น้องปะทองจะยังไงฮะน้องปะทองโจโอ้โห เป็นการระเบิดตุ้มตามที่แบบว่าเท่มากๆอันนี้ฟอร์มมาวาตาเนี้ยไม่เคยฟอร์มสวยอะไรขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวก่อนตัวนี้มันต้องอัพอะไรนำวะ2หรือ1อะ skill สร้างความเสียหายเหรอไม่รู้อะต้องอัพอะไรนำมันเนี่ย <laughs> ว่าเอ้ยฉันเล่นไม่เป็นน่ะตอนนี้ผมอัพในส่วนของ skill 1นำนะผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะอันเนี้ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์กว่าไหมอันเนี้ยไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่ใช่แหละ <laughs> ยังเถียงกับตัวเองอยู่นี่เดี๋ยวไป gank เลนบนต่อนะฮะอินเลียวมาไหมเพื่อนว่าไงฮะ สักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยไหมล่ะโจะโจะโจะยังไงแม่งเอ้ยอีกทีเดียวว่ะเดี๋ยวผมไปเอา buff เขียวอีกสักรอบนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไป gank เลนล่างต่ออันนี้อุ้ย skill 3ผมไม่มีเล่นแล้ว เนี่ย skill 3ผมไม่มีเล่นแล้วฮะอันเนี้ยคือแบบมัน อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> กลางวงตีเลยดึงเชือกเข้าไปอะ แล้วอีเลียวมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวมึงมาได้ยังไงเนี่ยแป๊บนึงโอ้โหมึงมาหมดเลยมาห้าเลยไม่ได้แล้วผมจะต้องเล่นดีๆสักหน่อยแล้วอันเนี้ย <laughs> เล่นดีๆที่ว่ามันเล่นยังไงวะแป๊บนึงนะ เฮ้ยสู้ได้วะนะสู้ได้วะนะแป๊บนึงนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยเรียบร้อยอีเลียวแตก เรียบร้อยโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบตายแล้วนะเพื่อน เฮ้ยขี้เคียวขี้เคียวอย่าพึ่งเอ้ยสวย <laughs> เกือบไปแล้วกูลกกว่าขี้เคียวอีกนะเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไร วัยรุ่นทำอะไร <laughs> วัยรุ่นทำอะไร อะไรจะมาตีดารุมะเราเหรอเพื่อนไม่ได้นะอันเนี้ยเฮ้ยแต่ขี้เคียวมันจะเอานี้วะเดี๋ยวตีตัวนี้ก่อนละกันสำคัญกว่าเรียบร้อยสวยเว้ย แต่เราไม่มีอันนี้แล้วว่ะเราไม่มีเขาเรียกไงนะเราไม่มี skill 3ดึงแล้วอะแป๊บนึงนะ ยัง โอ้โหเดี๋ยว skill 1ก็ติดอันนี้เหรอเนี่ยติดกงเหรอเพราะว่าไอตัว skill ของอินเลียวฮะที่มันเป็นกงอะคือมันจะขัด skill พุ่งทุกอย่างเลยฮะ ซึ่งผมค่อนข้างจะเสียเปรียบอินเลียวมากๆ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ยยังรอดยังรอดแป๊บนึงนะเราขอถอยนะเพื่อนนะเราไม่มีอันนี้แล้วเราไม่มีเลือดสู้แล้วอะแต่ทีมผมน่าจะได้กันอันเนี้ย เฮ้ยน้องปลาทองน้องปลาทองไม่น่ารอดแล้วป่ะเนี้ย น้องปลาทองไม่น่ารอดแล้วแม่เนี่ย <laughs> น้องปลาทองบอกกูโกรธแล้วนะอินเลียวอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ ผมก็อยากจะเอาอันนี้เนี่ยผมก็อยากเอาไอ้ปลาดุกเหมือนกันนะเนี่ย โอเคอะ ไอ้ยามาคาเสะไปไหนหรอวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมว่าน่าจะเอาได้ละผมว่าน่าจะเอาไอ้ตัวนี้ได้ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราดันเลนล่างแล้วกันนะฮะเอาป้อมเอาให้มันแตกๆไป นี่แน่นี่แน่ จึ๊บน้องปลาทอง น้อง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 ปลาทองนี่แน่เฮ้ยได้ว่ะทำไมตานี้ฟอร์มมาวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมไม่รู้ว่า skill ไหนเป็น skill รองนำเดี๋ยวผมอัพแบบสมดุลแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวก่อนนะป่าบนผมไม่ได้ไปเอาเลยนะแล้วใครไถป่าผมวะเนี่ยแป๊บนึง <laughs> แม่งเอ้ยไถเกลี้ยงเลยแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะฮะเพราะว่าทีมนู้นเขาก็เล่นกันดีอยู่แต่ว่าแบบแค่อาจจะแบบว่ามีช่วงที่แบบว่าเดินเกมพลาดนิดนึง ฮิริสุแป๊บนึงนะ ผมต้องไปคอยล้วงตัวบางๆด้วยดิ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนเครื่องกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางอันนี้ จึ๊บเอาต่อเลยเหรอหมายถึงกูเนี่ยเอาต่อเลยเหรอ <laughs> คุณผู้ชมเชื่อไหมผมไม่ได้อยากจะพูดนะแต่คือแบบเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะพุ่งเข้าไปนะคือผมตั้งใจจะ skill เชือกดึงออกมาแต่คือแบบมันดันพุ่งเข้าไป <laughs> ก็คงไม่แปลกหรอกมั้งเพราะว่าเราไม่ได้กดเล็งอ่ะมันก็ต้องเล็งอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งมีชีวิตก่อนอ่ะเช่น enemy ที่อยู่ข้างหน้านั่นเราก็พุ่งเข้าไปแบบห้าวเหลือเกินอันนี้เดี๋ยวผมดักทืบ carry ดีกว่าวะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าอันนี้ โอ้ยโอ้โหไม่โดนไอ้เหี้ยอุตส่าห์มา <laughs> อุตส่าห์มาถึงตัวแล้วเมื่อกี้แต่คือแบบโอ้โห skill ดึงไม่โดนอ่ะ การเล่นฮันเนียให้เก่งๆเนี่ยผมว่ามันต้องอันนี้นะฮะ มันต้องแบบเขาเรียกไงอ่ะ มันต้องแบบคือมันต้องดึง skill 3ให้แม่นๆนะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นไอ้ตัว ittan momen เก่งๆเมื่อกี้ผมพูดฮันเนียใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> พูดผิด อุ้ยช่วยไม่ได้วะโทษวะขอโทษวะน้อง คือเมื่อกี้เขาตั้งใจมาช่วยเรานะครับแต่ว่าผมดันหนีออกเพราะว่าผมฆ่าได้แล้วไงแล้วผมก็คิดว่าหนีออกได้แล้วก็หนีออกได้แหละแต่ก็คือแบบเพื่อนเขาไม่รู้ไงเพื่อนเขาก็เป็นห่วงเรา เฮ้ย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 ยังไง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 นี่แน่มาเวทปากกูเหรอ <laughs> เดี๋ยว เกินไปเป้าอันเนี้ยอุ้ยแต่มันก็เล่นเป็นอยู่นะไอตัวไอยามาคาเซเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่เป็นนะมันเล่นเป็นนะฮะน่ะไม่งั้นไม่กระโดดได้ขนาดนั้นหรอกตอนผมเล่นนี่แบบโอ้โหทำอย่างนั้นไม่ได้นะพูดจริง เว้ยแล้วกระโดดข้ามกำแพงตรงนี้ไม่ได้เลยโอ้โห เรียบร้อยได้เว้ยข้าได้อยู่ผมต้องคอยล้วงทีละตัวตอนนี้ <laughs> คือแบบ เข้าไปคุกวงในไม่ได้อ่ะเข้าไปคุกวงในนี่คือแหกแน่นอนนะจังหวะเนี้ย ผมรู้แล้วใครเป็นคนไถป่าผม <laughs> เอาสักเกี้ยงเลยนะเพื่อนเลนมันไม่มีให้ฟาร์มหรือยังไง นึกว่านะ น้องปลาทองอยู่ข้างล่างเว้ยเดี๋ยวเลนล่างไอ้เลนล่างโดนนะเลนล่างโดนนะ
葛藤。
โอเคได้เว้ย โหกดไม่พักเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนขออภัยนะผมคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมเงียบผมน่าจะเงียบจริงอะเพราะว่าตอนผมเล่นตัวเปล่าผมต้องใช้สมาธิจัดเลยอะตอนต้นผมก็จำไม่ได้ว่าผมพูดอะไรไปเยอะหรือเปล่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ carry เขาดัน wave ล่างมาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปคุ้มกันก่อนเพราะว่ายามาคาเสหายนะครับวันนี้ อาจจะมารอล้วงหรือเปล่าไม่แน่ใจฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะให้ตัวตีแบบตัวตีไกลเขาตีป้อมไป อาฮันเนียไปเอาเลนบนด้วยนะครับวันนี้สวยอยู่สวยสวยสวยนี่สวยเลยแป๊บนึงนะแต่เพื่อนเขาจะนัวกันแล้วว่ะ เพื่อนเขาจะนัวกันแล้วว่ะไม่ใช่จะแต่เขานัวกันแล้วอันนี้ โอ้โหตาย เอาไม่เป็นไร carry เรายังอยู่นะ carry เราฟรีโอ้โหตายหมดเรียบร้อย GG เพื่อน ใน fight สุดท้ายเมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับทีมเท่าไหร่นะเมื่อกี้เหมือนผมเข้าไปล้วงตัวหนึ่งแล้วก็ตายไปเลยมั้งเมื่อกี้แต่ยังดีนะแต่ยังดีขี้เขียวได้ยิงฟรี โอ้โหแล้ว <laughs> อุ้ยกูได้ MVP อุ้ยน้ำตาจะไหลเฮีย เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมว่าตัวละครตัวนี้จะมีข้อมูลยังไงกันบ้างนะผมนะเรามาดูทางด้านของ skin กันก่อนละกันนะผมนี่ก็เป็น skin ร่างแรกเขานะผมอันนี้เป็น skin ร่างย้อมสีนะผมนะส่วนอันนี้เป็น skin ร่าง EVO นะฮะ อันนี้เป็น skin อะไรอะเสน่ห์ปีศาจนะครับอันนี้ออกแนวเหมือนแบบเถาวัลย์รากไม้ใบไม้นิดนึงเฮ้ยเอาว่ะด็อกเตอร์ออกโตพุสอันนี้เป็น skin ฤดูกาลนะครับ S19 นะครับส่วนอันนี้เป็น skin ย้อมสีของฤดูกาลอีกทีนึงนะครับแต่นี้สวยนะอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้ไม่แย่ฮะ อันนี้เป็น skin ใหม่เหรอ มันเขียนว่าส่วนลดอะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น skin ที่มาตอนไหนนะครับอันนี้ไม่แน่ใจ skin ตัวละครอันนี้ผมนึกถึงตัวละครในเกมนาฬกะเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเล่นอะไรกับพี่สาวคนนี้ได้บ้างนะครับจิ้มหัวก่อน
死を望む人がまた来たわ。木綿であなたの体を温めてあげる。
หาเจอแค่2ท่านะฮะ ส่วนหนึ่งก็ขี้เกียจแล้วล่ะอันเนี้ย <laughs> เรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ MVP นะผมเขาจะโชว์ท่าทางไงมาดูกัน มาผมเดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมว่าประวัติตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับประวัติของอิตันโมเมงนะครับ ความทรงจำเพียงอย่างเดียวเกี่ยวกับแม่ของข้าคือการเฝ้าดูหิมะในสวนกับนางสมัยที่ยังเป็นเด็กแม่กำลังมองดูหิมะที่ย้อมเมืองจนเป็นสีขาวและหันมาบอกกับข้าว่าหิมะน่ะเป็นสิ่งที่อ่อนโยนที่สุดมันตกลงมาจากท้องฟ้าค่อยๆสัมผัสกับเจ้าอย่างนุ่มนวลแล้วจึงละลายหายไปในฝ่ามือแต่หิมะในตอนนี้น่ะกลับหนาวเย็นนักไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยหิมะโปรยปรายชายกระโปรงซึ่งชุ่มโชกไปด้วยหิมะทำให้ย่างก้าวของข้าช่างยากลำบากนักแต่ข้ารู้ว่าข้าหยุดไม่ได้ ข้าจะไม่กลับไปยังบ้านที่ฝังแม่ของข้าไว้ และกำลังจะฝังข้าด้วยเช่นกัน แต่ข้าเหนื่อยและหนาวเหลือเกิน ข้าอยากจะนอนลงสักพัก ข้าคือittan momen และข้าเป็นปีศาจ อย่างน้อย มนุษย์อย่างพวกเจ้าก็เรียกข้าเช่นนี้ ว่าไงนะ ชื่อของข้าแปลกงั้นเหรอ <laughs> แต่ชื่อนี้น่ะ ก็เป็นชื่อที่มนุษย์ตั้งให้ข้านะ บางคนก็เรียกข้าว่า ผ้าฝ้าย10 ลี้ ข้าชอบเล่นกับมนุษย์มากนะ แต่ทำไมพวกเจ้าถึงไม่ชอบข้าขนาดนี้ก็ไม่รู้ งั้นข้าจะรัดคอพวกเจ้าให้ตายหมดเลย ดูสิ พูดยังไม่ทันขาดคำ มีมาอีกคนแล้ว ในคืนที่หิมะตกหนักขนาดนี้ ยังจะวิ่งอยู่กลางถนนอีก ข้าจะเล่นกับเจ้าก่อน แล้วค่อยๆฆ่าทิ้งก็แล้วกัน เดี๋ยวนะ ทำไมเจ้าดูเหมือนไม่กลัวข้าเลย งั้นเหรอ ดูเหมือนเจ้าก็โดดเดี่ยวเหมือนกับข้าสินะ ถ้าอย่างนั้นเจ้ามาอยู่กับข้าไหมล่ะ ข้าตื่นมา มันเหมือนกับเป็นความฝันแสนอบอุ่นที่ยาวนาน เสียงในความฝันกำลังเรียกหาข้า ข้าไม่รู้ว่าข้าจะตอบไปเช่นไร แต่รู้สึกว่าร่างกายที่หนาวเหน็บถูกบางอย่างห่อไว้อยู่อย่างหนาแน่น สัมผัสที่อบอุ่นนั้นเหมือนผ้าสานชั้นดี จากนั้นสติของข้าก็เริ่มเลือนลางไปอย่างช้าๆ ดังเกล็ดหิมะที่ละลายไปในความทรงจำวัยเด็ก เมื่อตื่นขึ้นมา ข้ายังคงอยู่ท่ามกลางหิมะยามค่ำคืน เพียงแต่ไม่รู้สึกหนาวเหน็บและเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ทุกอย่างช่างเบาบาง บางทีมันอาจจะหายไปพร้อมกับความเจ็บปวด และความเป็นมนุษย์ของข้าก็เป็นได้ โอเคครับผมก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Onmyoji นะผมใน part ที่ 72 นี้นะครับผมนะสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะผมที่เพื่อนๆ request เข้ามานะผมเดี๋ยวผมจะแปะเงาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมนะอ๋อแล้วก็ลืมพูดนะครับผมนะสำหรับช่องผมนะก็มีการสมัครสมาชิกเป็น member ด้วยนะครับนะก็จริงๆก็ผมทำไว้ตั้งนานแล้วล่ะนะแต่ว่าไม่ได้บอกนะครับเพราะว่าผมแค่ test ตั้งราคาไว้เล่นๆเฉยๆนะครับไม่ได้อะไรแต่ว่าล่าสุดมีคนมาสมัครเป็นmember ด้วยนะครับนะก็คือเป็นพี่ที่ผมเล่นเกมด้วยนั่นแหละนะฮะก็เขามาสมัคร member ไว้นะครับก็ <laughs> ตามกฎ membership ที่ผมตั้งเอาไว้อะก็คือจะเป็นอะไรนะจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบถ้าเกิดว่ามาสมัครปุ๊บก็จะประกาศรายนามชื่อให้นะครับอันนี้ก็จะประมาณนั้นไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าผมแค่ตั้งสมัคร member ไว้เล่นๆไงแต่พี่เขามาสมัคร <laughs> พอพี่เขามาสมัครปุ๊บเราก็ต้องทำตามกฎไงก็คือที่เราเขียนไว้ก็คือถ้าเกิดว่ามาสมัคร member ก็จะทำการกล่าวถึงสมาชิกด้วยนะครับก็นะ <laughs> ก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับนะช่องผมมีสมาชิก member นะผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สมัครกันได้นะผมนะถือว่าเป็นการเขาเรียกไงนะให้ค่าขนม <laughs> ให้ค่าอาหารแมวแล้วกันนะฮะอันนี้ <laughs> ตอนนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ราคาเดียวนะผมก็คือ20 บาทนะครับอันนี้ไม่ได้อะไรไงไม่ได้อะไรไม่ได้คิดอะไรมากไงก็แค่เขาเรียกไงนะตั้งราคาเล่นๆเฉยๆนะครับนะอ๋อสำหรับเกม Onmyoji นะผมในเดือนหน้าผมคิดว่าน่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับเหมือนจะเห็นผ่านๆอยู่นะครับนะก็เป็น ไม่จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะชื่อน่าจะออกเหมือนจีนๆหน่อยป่ะไม่แน่ใจนะครับเหมือนจะเป็นตัวละคร original อีกตัวหนึ่งนะครับที่ดูมานะเหมือนน้องจะเป็นน้องแพนด้า น้องแพนด้าที่ skill ส่วนใหญ่เป็นฟองสบู่ผมจำไม่ได้ <laughs> เป็นสร้างฟองสบู่อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่ง mage นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะครับโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าไว้เจอกันคลิปไปแล้วครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
回る回る命、目をつむればまた元通り。